วิธีแก้สมผลน,นี้เหตุอะไรนะให้เราเห็นนั้นมาเบิรงนกันเลยสองลบห้าคของสามท่ามืดกำลังเอกบวกสองเท่าแปดคูณสองบวกห้าค่งของสามทํามือกำลังเอกอีกนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าใดตัวนี้ให้เทานักสังเกตยูทีสองตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้อันนี้ลบอันนี้บวกเอนว่าคาดคู่ซึ่งกันและกกันในเวลานี้ฉะนั้นทำมีข้อสังเกตว่า เวลาเอาสองตัวนี้มาคูณกัน,นก็คือ2ลบห้าัของ3มาคูณให้2บวกห้าังองของาะตัวนี้ก็จะเท่ากับเวลานี้หาสมมติว,ว่าอันนี้เป็น a ลบ b ตัวนี้เป็น a บวก b มันก็จะเท่ากับ a อกำลังสองลบ b กำลังสองนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสองกำลังสองก็เท่ากับ4 ลบจากสูตร b กํลังสองกัเป็น5้าคําสองของ3ทั้งหมดกํลังสองเวลานี้5้าคําสองกํลังสองคัดกันหมดไปฉันจะเท่าเป็น c ลบ3เท่ากับ1ก็หมายความว่าเวลานี้เป็นสลบ5้าคําสองของ3คูณให้2บวก5้าคัาสองของ3านี่เป็น มีค่าเท่ากับ1เวลานี้เขาสามารถอดเอาตัวไรก็ได้อยู่ในนี้สะสดงว่าเวลานี้จะจะถอดเอาตัว2บวก5ขัด2องของ3ตัวนี้นี่ก็จะเท่ากับ1ส่วนให้2ลบห้ขัดอของ3หลังจากนี้เขาก็เอา2บวก2ของ3นี่เท่ากับ1ส่วน2องลบหัองานี้เอาไปแทนใส่ในจุดน,นี้ ก็คือสมบูรณที่ให้มาในเบื้องต้นเนาะสถาก็จะได้สองลบหากัสองของสามถังเมดกำลังอีกบวกสองเท่ากับแปดตัวนี้เนาะก็ได้แยนได้เป็น1นึ่งส่วนหองลบห้าังสองของสามถเมืกำลังอีกตัวนี้หลังจากนี้ก็กคำนวณ ต่อไปนะอันนี้ก็จะได้เป็น2ลบ5คัสอกของ3ทั้งเมื่อกำลังเกกับพวกให้2เท่ากับ8คูณไห้1่กำลังเีกเท่ากับหเึ่งวาเอกนี้หมายถึงกำลังจะลงมาหาแต่ละตัวนะเกนี้ก็ลงมาหาตัวนี้ก็จะได้เป็น2ลบ5คัสอกข,สข,ของ3ทั้งเมื่อกำลังอีกแลันี้ก็ขึ้นพหุนมเอาตัวนี้คูณขึ้นฟักนี้เลย เวลานี้เ้าก็จะได้เป็น2-5-2ลบคสองของ3กำลังอีกคูณให้กับ2-5-2ลบคสองของ3กำลังอีกนี่ก็คูณเข้ามาสองตัวน,นี้ก็ะจะได้เป็นบวก2คูณให้2-5-2ลบคสองของ3ทัถงเมดกำลังอีกเท่ากับ8-1หนึ่งเป็น8 หเห้ยว่าตัวนี้มันคือกันคือกันเอากำลังในบวกกัน 1x บวก1 X, เป็น 2x สันน้ก็จะได้เป็น2-5ลบ5คันสองของ3ากำลัง 2x บวกให้2คูณให้2-5ลบ5คันสองของ3ตัวนี้เป็นเลข2เงนะบ่เป็นเลข1กำลังเท่เท่าย้ายมาเลยจะกลายเป็นลบ8เนทะ่ากับ0 จกได้็เขียนได้เป็น2ลบ5คันสองของ3กำลังอีกทางมืดกำลังสองเพราะว่าอีกคูณสองก็ะท่ากับสองกตัวนี้บวกให้2คูณไห้2ลบ5คันสองของ3ทางเมืดกำลังอีกลบ8เท่ากับ0เมันให้กําวาง ตัวเปลี่ยนใหม่สวยเข้ามานะก็จะเป็นวางตัวที่เท่ากับ2ลบ5คันสองของ3ทั้งเมืดกำลังอีกหมายความว่าตัวนี้จะวางเป็นตัวที่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แสดาก,ก็จะได้ก็เป็นที่กำลัง2องบวก2ที่ลบ แปดเท่ากับศูนย์แต่เงื่อนไขเดนนี้อย่าลืมว่าที่เทอมนี้มนมีค่าใหญ่กว่าศูนย์มอนี่เห็นว่าเป็นสมบัติขั้นสองที่มีตัวรัเป็นตัวทีเวลานี้สามารถใช้การแยกเป็นส่วนได้เวลานี้จ,จะแยกแบบไงได้สมบัติขั้นสองก็คือมีสองส่วนคูณที่กำลังสองก็ได้จากเอาทีคูณกับทีเป็นที่กำลังสองเวลานี้ให้คิดว่าเอาเลขอย่างเวลามาบวกกันให้มันออกสอง เวลาคูณกันให้มันออกลบ8ปสันเวลานี้ก็จะเป็นบวกสลบ2บวกสลบ2เวลาบวกกันจะออกเป็นเลข2เวลาคูณกันก็คือ C คูณลบ2เท่ากับลบ8หลังจากนีก้เอาแต่ละสัดส่วนไปเท่าสูตรจะเป็นที่บวกสนี้เอาไปเท่ากับ0ตัวที่2ก็จะเป็นที่ลบสองเอาไปเท่ากับ0หลังจากนี้ฮาก็ถอดเอาที่ได้เลย บวก4ย้ายไปเป็นลบ t เท่ากับลบ c ตัวนี้ลบ2ย้ายไปเป็นบวก2จะเป็น t เท่ากับ2ตัวนี้เมื่อ<ๆ>วางว่า t นี้เป็ในใหญ่กว่าศูนย์แต่ตัวนี้เป็นค่าลบน้อยกว่าศนแสดงตัวนี้นี้เกินว่าบ่เหมาะมันน้อยกว่า0ูนย์บ่เหมาะสมดังนั้นเราเอาค่า t เท่ากับ2นี้ไปแทนสมการที่เราวางในเบื้องต้นก็คือตัวนี้ จากที่เท่ากับ2ลบ5คั2ของ3ทงั้งหมดกำลังอีกตัวนี้เขาก็จะได้เป็น2เท่ากับ2ลบ5คนอกของ3ทั้งหมดกำลังอีกบัดนี้เขาจะได้ค่าของอีกตัวนี้เขาก็เอาโลกรลิตพื้น2ลบัของ3เข้าทาง2ฝากะสะงว่าเขาจะได้เป็นลูกระิบพื้น สองลบหคันสองของ3ของ2เท่ากับี่ก็จะเป็นลูกลิตพื้นสลบหาคันสองของ3ของ2องลบหคันสของ3าม้ังเมด่กำลังอีกในเวลานี้เราจะได้นำใช้สูตรก็คือว่าลูกลิตพื b ้น a ของ b กำลัง n ก็จะเท่ากับกำลังจะลงมาเป็นตัวคูณทังหน้าจะเป็น n ลูกลิศพื้น a ของ b ก็หมายความว่า n เทา่านี้ก็หมายถึงอเท่านี้ฉะนั้นมันจะลงมาอยู่เป็นตัวคูณของตัวนี้ฉะนั้นกาจะได้เป็นลูกลิทพื้น2ลบหากัของ3ของ2เท่ากับ x คูณไฮรูกลิศพื้น2ลบหากัสองของ3ของ สงองลบห้ากสองของ3ในเวลานี้เราจะได้ใช้สูตรก็คือว่ารูกลิตพื้น A ของ A แนี้แนมีค่าเท่ากับ1คือกันคือกันตอนนี้ก็มาถึงตัว A แนะสะสั้นตอนนี้จะเท่ากับ1นะึ่งมาคอาทางเมิร์ดทางวนตัวนี้นี่แม่นะมีค่าเท่ากับ1น,น,นึ่งสนึงุดอีกกับเป็นอีกก็หมายความว่า รูกลิตพื้น2ลบ5้าของสาบของ2นี้เป็นเท่ากับอหรือเอาสรุปเป็นผลใด้เลยก็คือว่าดังนั้นค่าของ x นี้เปนเท่ากับรูกลิตพื้น2ลบ5้าสองของสาบของ2าาอ,งอ,งอันนี้เปนใจผลของสมผลที่ให้มา ท่านี้ฝากน้องนเห็นทุกคนกดแชร์และติดตามแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่ตอไป